สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับพลายมอสควาญหญิงนะคะ วันนี้แม่ควานก็จะพามานะคะ วันนี้แม่ควานไลฟ์เสร็จเร็วนะคะ มีเวลาเราก็จะมาทำความนะคะ เรียบร้อยนะคะ ที่เราจะทำบ้านให้พลายมอสนะคะ วันนี้นะคะ แม่ควานก็จะเอาเครื่องนะคะ ตัดหญ้ารอบๆบริเวณนะคะมานะคะ ที่ตรงนี้เลยนะคะ ที่เราจะทำบ้านให้พลายมอสนะคะ วันนี้ตอนนี้แม่ควานยังรอนะคะ รอรถไถใหญ่นะคะ เพื่อที่เราจะทำการนะคะเกรดดินนะคะ ลงอีกนะคะ แม่ควานก็จะเอาเครื่องค่ะ ตัดหญ้ารอบๆบริเวณนะคะ เตรียมพื้นที่ทำบ้านให้กับน้องนะคะ เราก็จะตัดนะคะบริเวณรอบๆนะคะ ให้กว้างนะคะ เพราะว่าเราก็ตอนนี้รอรถไถค่ะรอรถไถเกรดพื้นที่ให้เสมอนะคะ เราก็จะปลูกที่ตรงนี้เลยนะคะ เป็นบ้านของพลายมอสนะคะ ตอนนี้แม่ควานก็จะล่อนค่ะรอบๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นหญ้านะคะที่เราทำการตัดให้กับพลายมอสนะคะ แล้วเราก็จะล่อนนะคะ ล่อนให้สะอาดเพื่อที่หญ้าจะได้ขึ้นมาใหม่นะคะ ก็วันนี้นะคะกราบขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ทุกๆคะแนนนะคะที่เมตตานะคะ เราก็จะทำบ้านให้พลายมอสนะคะ ที่ตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้แม่ควานก็กำลังจัดเตรียมพื้นที่ค่ะ เพื่อที่จะทำบ้านให้กับพลายมอสนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่เมตตานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับพลายมอสควานหญิงด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ